สวัสดีครับ ผม Raipaday เกษตรกรสี่ขาครับ ครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคม 2565 นะครับ ครับวันนี้ก็จะพามาชมเครื่องสับหญ้านะครับผม แต่ว่าวันนี้เอามาสับมันสำปะหลังให้วัวกินนะครับ ครับพอดีว่า เพื่อนไปถางหญ้านะครับ ในสวนของแม่ได้หัวมันสำปะหลังมาฝากนะครับ ก็คือเป็นสวนร้างที่เคยปลูกมันเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้ปลูกอีกนะครับ ก็เลยได้เก็บมันนะครับ มันเก่ามานะครับ
ตากสามแดดสองแดดสามแดด
นี่ครับผม เครื่องนี้ก็สับได้ทั้งหญ้านะครับ สับได้ทั้งฟาง อ๋อไม่ใช่สับหญ้า สับต้นกล้วย สับมันสำปะหลังนะครับ สับได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ ใบมีด สามารถปรับได้นะครับ ปรับให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้นะครับ นี่ครับกะว่าจะสับแล้วก็ตากแดดไว้สัก 2-3 แดดนะครับ แล้วก็ให้น้องวัวกิน นะครับ ตรงนี้เขากินดีนะครับ ชอบมาก ไก่ก็กินดีนะครับ ไก่ก็ชอบวัวก็ชอบนะครับ หัวมันใหญ่มากนะครับผม ถ้าภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าหัวมันเหี้ยนะครับผม ที่เก็บไม่หมดนะครับ ครับสับแป๊บเดียวนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับ ครับผมก็ วันนี้นะครับก็พามาชมเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ ครับส่วนท่านที่มาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
เอาเนื้อตากเดี๋ยว ย่นระยะเวลาการสับได้หลาย